น่าไปดูเด็ก
อะไร
รถมา
อะไร
พระมธรรมฝรั่งวัฒนธรรมฝรั่ง ศูนย์วัฒนธรรมป่ะเนี่ย นั่นแหละเขาเขียนศูนย์วัฒนธรรม
อันนี้วัดป่าไผ่ จะไปด้วยกันไหมเหมือนการเห็น
พระบางเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของหลวงพระบางเป็นพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรตามประวัติพระเจ้ากรุงอินทรปัตกษัตริย์เขมรได้มาจากเมืองลังกาหล่อขึ้นโดยพระ อรหันต์นามจุลนาถเถระหล่อจากทองคำผสมทองแดงทองเหลืองเป็นทองกว่า 90% ในการหล่อได้มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ6ตำแหน่งจากตำนานพระเจ้าฟ้างุ้มได้อภิเษกสมรสกับธิดาของ พระเจ้ากรุง อินทรปัตเมื่อทรงได้ชัยชนะ กับเมืองเชียงดง เชียงทองจึงขออัญเชิญพระปางมาไว้ที่เมืองพร้อมเปลี่ยนชื่อเมืองไปตามชื่อเมืองหลวงพระบาง
ใกล้ๆพิพิธภัณฑ์ นะฮะมีวัดใหม่
วัดใหม่สุวรรณภูมารามหรือที่ชาวบ้าน หลวงพระบางเรียกสั้นๆว่าวัดใหม่เคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชบุญทันซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์สุดท้ายของลาวและยังเคยเป็นที่ประดิษฐานพระบางพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของหลวงพระบางในรัชสมัยของเจ้ามหาชีวิต
ปิดทองสวยอลามเลยนะ สมกับที่ชื่อว่าวัดใหม่
จนกระทั่ง ถึงปีพ.ศ. 2437 จึงได้ อัญเชิญพระบางไปประดิษฐานในหอพระบางภายในพระราชวังจวบจนกระทั่งปัจจุบันนี้
มีพระบางจำลองนะ
ในสมัยก่อนเนาะ
อ่าฮะ
ในเวลาที่ว่าอันเสื้อพะวงเนาะสิ้นพระชนม์ว่าซั่นซะเพิ่นจะเก็บกระดูก
อ่าฮะ กับกระดูกอ๋อเป็นที่กระดูกของ
เก็บกระดูกอยู่ฮ้านเป็นเก็บกระดูกของเสื้อพะวง
เชื้อพระวงศ์อ๋อส่วนอันนี้เป็น
เป็นบ่อน อนุรุทธผู้สร้างวัดนี้
อนุรุตเลยผู้สร้างวัดนี้เลย
พระเจ้าอนุรุทธสร้างวัดตัวนี้แล้วก็สร้างวัดตัวฮ้านสร้างธาตุอยู่
อ๋อสร้างภูสีนี่เหรอ
สร้างวิจอมผู้ศรีและพุทธเจ้าองค์เดียวกัน
อ๋อ องค์เดียวกันนะ
แต่ว่าตัวนี้ที่เผาเบิด
ตามประวัติกล่าวว่าพระเจ้าอนุรุทธทรงสร้างวัดนี้ในพ.ศ.
อันนี้วัด โพไส วัดโพไสนี่อยู่
2333ภายหลังเกิดเพลิงไหม้และได้รับการบูรณะใหม่ใน
ระหว่าง ร้านกาแฟประชานิยมกับ
พ.ศ.
ตลาดเช้า
2513 ต่อมาในปีพ.ศ.
ลานประตูนะ
2520 ได้รับการบูรณะขึ้นใหม่ทั้งหมด ชื่อวัดโพนชัยชนะสงครามน่าจะเป็นความศรัทธาในเรื่องอิทธิฤทธิ์ของพระพุทธชัยชนะสงครามซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ณ วัดหอเชียงวรวิหารตั้งอยู่ตรงข้ามกับร้านโจมาเบเกอรี่ สร้างขึ้นในรัชสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช พ.ศ. 2091 เช่นเดียวกับวัดพระมหาธาตุหรือวัดหาดน้อยซึ่งอยู่ติดกัน มีการค้นพบพระพุทธรูปสำริดในสมัยเดียวกันหลายองค์พระอุโบสถมีขนาดเล็กเป็นศิลปะแบบหลวงพระบางแท้ๆ ภาพวาดฝาผนังด้านหน้าได้ถูกวาด ขึ้นในภายหลัง
ละเอียดแล้วไม่ใช่
วัดมหาธาตุหรือวัดหาดน้อย สร้างในปีพ.ศ. 2091 สมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชได้รับการบูรณะมาแล้วหลายครั้งแต่ครั้งที่สำคัญเกิดขึ้นในพ.ศ. 2453 โดยเจ้ามหาอุปราชบุญคงภายในสิมหรืออุโบสถแบบลานช้างมีราวเทียนรูปนาค24 ตัวฝีมือการแกะ วิจิตรพิสดารงดงามหน้าสิมมีเจดีย์ธาตุองค์ใหญ่บรรจุอัฐิของเจ้าเพชร ราชรัตนวงศาอดีตนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศลาว
มีพระปางอยู่
และถือเป็นรัฐบุรุษของประเทศลาวยุคใหม่เฉพาะพระอุโบสถขนาดใหญ่มีการตกแต่ง
ข้างหลังโบสถ์นะ นี่น่าจะเป็นโบสถ์
เพิ่มเติมรูปสลักบนบานประตูและหน้าต่างแสดงเรื่องราวชาดกพระสุทนมโนลาดูสวยงามเป็นอย่างยิ่ง
ท่านประธานไกรสอนพรหมวิหาร ในที่สุดเราก็มาถึงวัดพระบาทใต้แล้ว วัดศรี พุทธบาท ไปนมัสการพระบาทก่อน
ลงไปน้ำคลองค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับที่ตั้งอยู่เนี่ย อ๋อเรือนนี้เขาสร้างให้ผู้ที่วายชนไปแล้วให้เขามีบ้านใหม่อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อแล้วนี่เอาไปทำอะไรต่อเผาหรือว่า
ให้เขาได้ ทำบุญค่ะ
วัดพระบาทใต้หรือวัดเวียดตั้ง อยู่ในเขตตัวเมืองชั้นในของหลวงพระบาง
ถ้าอธิบายเป็นภาษาอังกฤษนี่เรื่องใหญ่เลยนะ
สร้างในสมัยพระเจ้าสามแสนไทย
就是
ต่อมาได้มีการบูรณะวัดเมื่อ
就是老婆
พาเดินลงไปท่าน้ำนี่เลยนะ
พ. ศ. 2503 เจ้าอาวาสในขณะนั้นเป็นชาวเวียดนามที่เกิดและอาศัยอยู่ในหลวงพระบาง
ตรงนี้เป็นแม่น้ำโขงใช่ไหม
ค่ะ
ได้รวบรวมชาวบ้านที่เป็นชาว
แล้วทางนู้นนะฮะ ก็โขงเหมือน
ทางโน้นก็แม่นค่ะ
เวียดนามร่วม
อะ
น้ำโขง
กันบูรณะวัด
น้ำโขงเหมือนกัน
ค่ะ
ไหน
อ๋อ
ตรงนี้ค่ะ
ทำให้ศิลปะภายในวัดเป็น
ไหน
เขาครอบเอาไว้เขาสร้างครอบไว้
ศิลปะแบบจีนและเวียดนาม
ตั้งอย่างนี้เลย
ชาวลาวจึงเรียกวัดนี้อีกชื่อหนึ่งว่าวัดเวียด
ท่านเหยียบอย่างไม่มั่นคง นั่น
ไม่ใช่เหยียบ
ซึ่งหมายถึง
อย่างนี้
มาอย่างนี้
อย่างนี้
เวียดนาม จุดเด่นของวัด
โหลงทางไหนนะ
จะเป็นพระพุทธรูปและจิตรกรรมแบบจีนเวียดนามมีรอยพระพุทธบาทอยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามแห่งหนึ่งของหลวงพระบาง
ทางไหนก็ได้เหมือนกัน นะ วัดนี้นะฮะ ที่เรียกพระบาทเพราะว่ามีรอย พระบาทอยู่หน้าวัดตรงริมโขง
งามวัดงาม วัดงาม
เขาเลยทำ
Temple beautiful.
กระโจมนี่ฮะ
เขาบอก temple beautiful
ครอบพระบาทไว้
No temple beautiful temple English is temple.
Beautiful temple.
ด้านหลังของพระพุทธรูปอีกองค์ เขาว่าพระนอนองค์นี้ใหญ่ที่สุดใน หลวงพระบางนะครับ เป็นปรางปรินิพพาน เป็นปางปรินิพพาน โอ้ข้างบนก็มีอ๋อข้างบนมีมุดดา ปางประสูติ ครับ
นั่นหลวงพ่อเจ้าอาวาสเหรอ มีซองไม่มีซอง
ไม่เป็นไร
Thì sinh đẻ ở tại luôn.
Giờ cho ông sinh đẻ ở đây. Rồi sao tại con thấy quyển kinh bằng tiếng Việt.
วัดเชียงทอง ซื้อบัตรก่อน เข้าชมวัด
วัดเชียงทองสร้างเมื่อพ.ศ.
นี่กี่โมงละ
2103โดยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชกษัตริย์ผู้ครองอาณาจักรล้านช้างและลาว
อ๋อเขาจะปิดแล้วเด็ก ไม่รู้ถ้าเข้าได้ก็เข้าเข้าไม่ได้ก็เป็น
ก่อนที่พระองค์จะทรงย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบางไปยังนครหลวงเวียงจันทร์
ที่นี่เป็น ห้องเก็บ พัก
วัดเชียงทองถือเป็นวัดประตูเมือง
เขาจะปิดแล้วเด็ก
และเป็นท่าเทียบเรือด้านเหนือสำหรับ
ไม่รู้ถ้าเข้าได้ก็
การเสด็จ ประพาสทางชลมารของกษัตริย์หลวงพระบางวัดนี้จึงได้รับการอุปถัมภ์มาโดยตลอดโดยเฉพาะในสมัยเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์และเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนา กษัตริย์สองพระองค์สุดท้ายของราชอาณาจักรลาวและนับ เป็นวัดสำคัญวัดเดียวที่ไม่ถูกเผาทำลายในศึกพ่อธงดำบุกปล้นเมืองหลวงพระบางในปีพ.ศ. 2430 ซึ่งนับว่าเป็นความโชคดีของวัดเชียงทองเป็นอย่างยิ่ง
อันนี้จะเป็นทางลงนะทางลงแม่น้ำ
Hier steht alles zu den möglichen von den ganzen Hallen.
หืม อันนี้มี 3-4 วัดอยู่ติดกันเลย เพราะฉะนั้นตอนเช้าตรงบริเวณนี้การ ตักบาตรจึงเยอะมาก
วัดนี้สร้างโดยชาวไทยพวนจากเชียงขวางเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่กองทัพ
วันสิริ ที่วัดจะอยู่ตรงข้าม ใกล้กับวัดเชียงทองเลย
ชาว พวนที่สู้รบกับ
วัดสุวรรณสิริ
ทัพของพม่าตามประวัติได้กล่าวถึงเจ้าชายชาว พวนชื่อ เจ้าคำศรัทธาได้อภิเษกสมรสกับนางแว่นแก้วราชธิดาและพระเจ้าอินทรโสมแห่งนครหลวงพระบาง วัดนี้สร้างขึ้นโดยชาวฝรั่งเศสในปีพ.ศ.
อันนี้ก็อีกวัดหนึ่ง
2301 ในรัชสมัยพระเจ้าโชติกะกุมารมีขนาดเล็กเป็นศิลปะแบบหลวงพระบาง จุดเด่นของวัดนี้
เนนวัดนี้ชื่อวัดอะไรครับ
คือพระอุโบสถรูปทรงหลังคาแอ่นขนาดใหญ่ซึ่งเป็นศิลปะ
ศ รีบุญเรือง
สไตล์แบบเชียงขวาง วัดนี้สร้างในพ.ศ.
มา
2306 ในรัชสมัยพระเจ้าโชติกะกุมาร
คุณ
สิมหรืออุโบสถมีลักษณะแบบหลวงพระบางโดยทั่วไปได้รับการซ่อมแซมครั้งล่าสุดในปีพ.ศ. 2488 ช่างสกุลผู้รับหน้าที่ปฏิสังขรณ์เปลี่ยนไปตามยุคสมัย จึงส่งผลให้รูปทรงสถาปัตยกรรมของวัดนี้เป็นแบบผสมผสานตามไปด้วยเห็นได้อย่างชัดเจนจากระเบียงโถงด้านหน้า เป็นศิลปะแบบหลวงพระบาง สวดทรงหลังคาเป็นแบบเชียงขวางและประดับกระจกด้วยสีโมเสส แบบเวียงจันทน์หน้าจั่วประดับลวดลายสวยงามยิ่ง
อันนี้จะเป็นบ้านโพลวนติดกันเลย แต่ไม่รู้ว่าเข้าใจว่าเป็นวัดหรือเป็นอะไร
วัดศพสิกขารามเดิมชื่อวัดศพ
ติดกันเลยนะ
ถึงพระเยอะไง
เชียงทอง
ใช่ไหม
สร้างโดยพระเจ้าแท่นคำในพ.ศ.
มาทีละวัด เมื่อกี้เขาก็บอกคนเฝ้าเขาก็บอกเนี่ย
2028 คู่กับวัดศพเชียงคานวัดนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็น
พี่ได้ยินตี 4อ่ะ คือ แต่ละวัดตีไล่ไล่ไล่มา
อนุสรณ์แด่พระราชบิดาที่สวรรคตที่เมืองเชียงคานสิ่งสำคัญของวัดนี้คือสิมเป็นรูปทรงหลวงพระบางมีขนาดเล็กหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือด้านเล็กสิมมีพระธาตุองค์เล็กสององค์พระธาตุองค์ด้านขวาของสิมมีลักษณะคล้าย
มีสิทธิ์อ่ะ
เจดีย์ทรงปราสาทที่เรือนธาตุมีซุ้ม
วัดแสนสุขที่อยู่ตรงข้ามกับที่พักเรา นี่อุโบสถ
ที่วัดแสนสุขาราม จะมีพระพุทธรูป ยืนองค์ใหญ่ ที่มีอยู่เพียงองค์เดียว ในหลวงพระบางมีพระหัตถ์ที่งดงามผ่องแผ้ว วัดนี้สร้างขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 15 ตรงกับรัชสมัยของพระเจ้ากิงกิสราช ตามประวัติศาสตร์เล่ากันว่าชื่อของวัดมาจากเงินจำนวน 100,000 กีบที่มีผู้บริจาคให้เป็นทุนในการก่อสร้าง เป็นวัดเก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นภายหลังนครหลวงพระบางแยกออก จากนครเวียงจันทร์เป็นอีกอาณาจักรหนึ่ง ก่อนหน้านั้นบริเวณที่สร้างวัดนี้มีวัดเก่าแก่อยู่ก่อนแล้ว
ด้านข้างของพระอุโบสถ มีสองคนเอง จะเข้าไหม
เขาเสียเงินหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่เสียก็เข้าไปทำบุญแค่นั้นเอง นี่เป็นพระอุโบสถของวัดแสนสุข
ภายในอุโบสถดูวิจิตรการตาเต็มไปด้วยการเขียนภาพสีทองลงบนพื้นสีแดง
องค์ที่อยู่ข้างหลังนี่เป็นพระบางใช่ไหมพระบางใช่ไหม
ภายในตกแต่งประดับประดาอย่างงดงาม
องค์ที่เป็นห้ามสมุทรนะ
พระประธานของวัดมีชื่อว่า
ของไม่ใช่ของแท้ใช่แต่เป็นปาง
พระองค์หลวงมีลักษณะงดงามชดช้อย
เหมือนกันครับ ของแท้อยู่พิพิธภัณฑ์ แต่อันนี้เป็นของจำลอง
วัดแสนได้รับการบูรณะ สองครั้ง ครั้งแรก 2475 ครั้งที่สอง พ.ศ. 2500
อะ อะไรนะ นี่ตู้พระไตรปิฎก อันนี้เป็นแม่น้ำคำ อ๋อ ด้านหนึ่ง ลงมาที่วัด จากพระธาตุภูสีลงมาทางนี้ ทางด้านนี้จะลงมา ที่ แม่น้ำคำ วิวสวยนะฮะทางด้านนี้ จะมีเขียนป้ายว่าทางนี้ไปรอยพระพุทธบาท บูดาฟูดรอยพระพุทธบาท ตรงนี้วิวมองไป ที่แม่น้ำ เป็นรอยพระบาทนะฮะ เป็นหลุมลงไปเลย ครับ ก็สร้างสถูปครอบไว้ ส่วนพระนอนนี่ขึ้นไปทางด้านนี้นะฮะ ด้านเดียวกับพระธาตุภูสี อ๋อ นี่ก็รอยพระบาทนะฮะ อันนี้ขึ้นมาอีกทางนึง เดินมา ทางนี้ จะมีศาลา มีทางเข้าถ้ำด้วย คือเข้ามาในถ้ำ อ๋อถ้ำฤาษี ออกนอก เดินต่อมาก็จะเป็น นี่เป็นภาพ พระธาตุภูสีนะ สบายดี อันนี้ลงไปตรงหน้าพิพิธภัณฑ์เลย อันนี้จะเป็นพระอุโบสถของที่นี่ ทางเข้า อุโบสถ